เอาเลย
ค่ะ
คำถามแรก
คำตอบของแม็กคือน้องนัทครับ
ว้ย ไม่เล่นละ
เอายัง
คำถามยังไม่มาเลยครับ
แกเกมฉันไม่มีความหมายเลย
อ๋อโอเคโอเค <laughs> โอเคโอเคครับเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วมา
โอเค
อ่ะ
ครับ
ข้อแรก
ได้เลย
แก้มใครนุ่มกว่ากัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสามยกค่ะ
เฮ้ย
หุ้ย
อืม
น้องนัทครับ
ครับผม
เฮ้ย
แล้วพี่แม็กไม่รู้ได้ยังไง
เออ รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยจะถามว่าใช้อะไรสัมผัสก่อน
เฮ้ย
ถ้าใช้นิ้วก็คือนิ่มมากครับ
อ๋อ
สำลีว่านิ่มแล้วแก้มนัทก็คือนุ่มพอๆกันเลยครับ
โอ้ย ร้อนค่ะตอนนี้ใช้มีร้อนหมดแล้ว
ใช่ จริงถ้าใช้จมูกไปโดนก็คือยังไม่รู้เลยว่าโดนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ครับผมแต่ว่าไม่ทำให้ดูนะครับไม่ทำให้ดูนะครับ
เพราะอะไรวะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ่ะแล้วน้องนัทล่ะทำไมถึงคิดว่าแก้มตัวเองนุ่ม
ครับผม ก็ด้วยความที่
พี่แม็กบอก
อย่าพูดเรื่องอายุนะครับ
ก็พี่แม็กบอกด้วยแล้วก็เรื่องของความเป็นจริง <laughs> เราเล่นครับผมก็
ครับเอา
ไม่ เราก็อยากแก้มนุ่มกว่าไงเราก็
ดูแลตัวเองใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้แก้มเขานุ่มหรือเปล่าโอเคก็นุ่มครับผมแต่ว่า
อุ้ยอุ้ย
น้องนั้นนุ่มกว่าครับผม
อ่าก็ต้องให้
อืม
ขอนุ่มกว่าหน่อย
ใช่ครับ
อืมเขามีกันสองคนอีกแล้วแม่ให้
แบบไหนก็ชอบ
ฮะ
เขากลับมาก่อนอ่ะเดี๋ยว คำถามที่สองนะคะว่า
ครับ
ใคร
ครับ
ขี้งอนที่สุด
ครับ
หนึ่งสองไป
เอ้า
โอ้
อ๋อ
ใช่เหรอ
ยกชื่อตัวเอง
ยกซื้อตัวเองทั้งคู่เลย
ครับ
คนดูทางบ้านว่าไงอ่ะ
ครับ คือ หลังๆมาเนี่ยผมเริ่มค้นพบแล้วว่าแม็กกับน้องนัทอ่ะจะงอนหรือน้อยใจกันแต่ไม่ค่อยจะพูดกันเท่าไหร่
เฮ้ย
อะไรอย่างนั้น
จริงเหรอเป็นแบบ feel เงียบ
ครับผมใช่จะมีช่วงหนึ่งครับมันจะแบบแอบงอนกันเงียบๆแต่หลังๆนี่เรารู้แกวกันแล้วเราก็เลยคุยกันละ
ใช่
มาก
อุ้
ครับ
ขึ้นมากขึ้นแล้วครับ
ย
อืม
คุยกันยังไงหรอ
แต่ อะไรนะครับ
คุยกันยังไงอ่ะ
คุยกันยังไงหรอ
ก็ต้องคุยกันก่อนนอนไงเปิดใจคุยกัน
โอเค
ครับผม
อันนี้พูดจริง
ร้อนร้อนร้อน
รอละรอละรอละ อ่ะคำถามต่อไปพี่ออยพร้อม
ค่ะ คำถามต่อไปคำถามที่สาม
ครับ
ใครหายโกรธง่ายกว่ากันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามยก
อ้าวใช่เหรอ
อุ้ย น้องนัท
ใช่เหรอครับนะ
ครับ
คืองงง่ายมากเลยเหรอพี่แม็กหรือไงเมาส์
ไม่ใช่ครับเพราะว่า
อืม พี่
แม็กอยากให้น้องนัทน่ารักกว่าครับ
อุ้ย
ไม่แต่ความจริงพี่แม็กก็
ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงอาจจะเหลื่อมกันประมาณ10
คือค่ะ
วิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมงอนกันได้ไม่ค่อยนา
<laughs> งอนได้
อ๋
นครับผม
แบบเดียวครับ
ใช่
อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อาจจะงอนแบบเนี่ยน้องนัท แป๊บเดียวน้องนัทมองหน้าอย่างเงี้ยก็หน้าก็หายแล้ว
หายแล้ว
มองยังไงหรอ
เนี่ยมองยังไงครับ
อืม
เอาแบบไหนมองแบบงอนหรือว่ามองแบบหาย
มองแบบตาแป๋วอ่ะ
อืมโอเคเขามีแค่สองคนอีกแล้วแม่เรียกเขากลับเรากลับมาด้วย
เนี่ยครับ โอเค
เอาเรากลับด้วยเหรอ
เรากลับมาด้วยค่ะอ่ะ
ครับ
ครับ